เด็กหญิง นิยาย
ชายาแพทย์พลิกชะตา บทที่สี่สิบสอง ชู่ จะหนีอย่างไร พวกเราถูกมัดเหมือนขนมบะจ่างเช่นนี้จะวิ่งอย่างไร โมอีสวนถาม พลางขยับดิ้นรนอยู่สองครั้ง นางตอนนี้กระทั่งลุกขึ้นยังเป็นปัญหา เรื่องวิ่งหนีจึงไม่ต้องพูดถึง ยังไม่ต้องพูดถึงว่าพวกเราถูกมัดไว้ แล้ววิ่งหนีออกจากที่นี่ไม่ได้ ข้างนอกยังมีทหารเฝ้าอยู่ ท่าทางเหี้ยมโหดอำมหิตมาก เช่นนี้แล้วพวกเราจะหนีออกไปได้อย่างไร ข้าจะรอพี่ใหญ่และพี่สี่มาช่วย พวกเขาจะต้องตามหาข้าพบแน่ พวกเขาสามารถหาได้ แต่ก่อนจะเจอ ท่านก็จะหิวตาย หรือไม่ก็ถูกฆ่าตาย ท่านไม่ได้ยินน้ำเสียงของจินเย่หยางเมื่อครู่หรือ เขาไม่มีทางปล่อยให้โม่จิงอี้เข้ามาช่วยพวกเรา ฟังข้า กินซะแล้วเก็บแรงไว้ เราจำเป็นต้องหนีออกไปจากที่นี่ด้วยตัวเอง โมอีส่วนเบื่อหน้าหนีไม่พูดจา ปฏิเสธการโน้มน้าว โมอิงซีจนปัญญา เห็นนางถือทิฐิเช่นนี้ก็คร้านจะพูดมาก ในเมื่อเป็นเช่นนี้ก็ได้แต่ปล่อยให้นางเสียใจภายหลังต่อไป ในพวกเธอทั้งสามที่อยู่ด้วยแล้วปลอดภัยที่สุดก็คือตัวเธอเอง ต่อให้เธอไม่ทำอะไร จินเย่หยางก็ไม่สามารถฆ่าเธอ อย่างมากทำได้แค่พาตัวเธอไปยังแคว้นจินอู แต่โม่อี้ส่วนและหวีจือถงนั้นก็ไม่แน่ว่าเขาจะฆ่าหรือไม่ เธอเคลื่อนตัวกลับไปตรงข้างผนัง เอนตัวพิงหลังแล้วหลับตานิ่ง ถ้าหากเธอไม่ทำอะไรสักอย่าง ชะตาชีวิตของเธอจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่ เทียบกับการไปแคว้นจินอู เธอรู้สึกว่าการอยู่ต่อที่แคว้นเป่ยโม่น่าจะดีกว่า ดูจากนิสัยของจินเย่หยาง บวกกับที่เขาพอใจในตัวเธอ ถ้าหากถูกพาตัวไปแคว้นจินอู ไม่แน่เขาอาจทำเรื่องเลวทรามต่ำช้ากับเธอ เทียบเช่นนี้ก็นับว่าโม่จิงอี้ดูแลเธอดีไม่น้อย ยังจัดหาสมุนไพรมาให้เธออยู่เสมอ ดังนั้นเธอจำเป็นต้องคิดหาทางหลบหนีออกจากที่นี่ แต่โม่อี้ส่วนและหวีจือถง สองคนนี้เป็นตัวภาระ เฮ้อ คิดถึงตรงนี้ เธอทำได้แค่ถอนหายใจ ในความเงียบ เวลาค่อยๆผ่านไปเหมือนสายน้ำ ความหิวโหยชนะความเย่อหยิ่ง โม่อี้ส่วนในตอนนี้อดทนไม่ไหวแล้วจริงๆ นางหันหน้าไป กัดแป้งทอดที่อยู่ในถ้วยหนึ่งคำแล้วเคี้ยว เดิมนางคิดว่าอาหารจะกลืนยาก ไม่รู้ว่าเพราะหิวมากเกินไปหรือไม่ คาดไม่ถึงว่าแป้งทอดนี้จะมีรสชาติเยี่ยมยอด ถึงขั้นดีกว่าอาหารเลิศรสในวังที่นางเคยกิน มู่อิงซีลืมตา เห็นม่ออี้ซวนกัดต่ออีกหลายคำ มุมปากเธอยกขึ้นก่อนจะหลับตาลงอีกครั้ง นี่ อุ๋ยจื่อถง แป้งทอดนี่รสชาติไม่เลวเลย ท่านลองดูสิ อุ๋ยจื่อถงกลืนน้ำลายฉับพลัน พยายามต่อสู้ดิ้นรนกับความรู้สึก แต่ท้องยังคงร้องไม่หยุด ในที่สุดนางก็ขยับไปที่ถ้วยด้านหน้าตนอย่างเขินอาย โน้มตัวลงไปกัดแป้งทอด ทั้งสองกัดกินอย่างหิวโหย ในเวลาอันรวดเร็วก็จัดการแป้งทอดเสร็จ เลียที่มุมปาก แม้ไม่หิวแล้วแต่ก็ไม่อิ่ม มู่อิงซ่วง หลังออกไป ไม่อนุญาตให้ป่าวประกาศเรื่องนี้แก่ผู้อื่น โมอีสวนเตือนด้วยท่าทางดุดัน นางไม่อยากให้ใครรู้เรื่องที่น่าอับอายขายหน้าเช่นนี้ มู่อิงซีกรอกตา เธอไม่ได้ว่างงานถึงขนาดนั้น แสงอาทิตย์สาดส่องผ่านหน้าต่างบานเล็กเข้ามา ในห้องที่มืดสลัวอีกครั้ง เป็นสัญญาณว่าวันใหม่มาถึงแล้ว พระอาทิตย์ขึ้นและลงอีกครั้ง ตลอดทั้งวัน ด้านนอกก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหว กระทั่งกลิ่นหอมของอาหารลอยเข้ามา แม่นางอู ประตูเหล็กเปิดออก หญิงสาวสวมชุดสีดำ ใส่ผ้าคลุมดำทับ และสวมหน้ากากเดินนำเข้ามาก่อน นางคืออู่ซือเชียน ผู้ติดตามคนสนิทของจินเย่หยาง ด้านหลังนางยังมีคนชุดดำ ที่ถือกล่องอาหารพร้อมโคมไฟ สายตาอู่ซือเชียนกวาดมองพวกนางไปมา ก่อนจะยกมือขึ้น แล้วสั่งให้คนชุดดำที่ถือกล่องอาหารเดินไปข้างหน้านำกล่องนั้นวางลงบนพื้น และลำเลียงอาหารอื่นเข้าไป ยังคงเป็นการถูกปฏิบัติด้วยความแตกต่าง มีสองชามที่ภายในวางซาลาเปา ซึ่งทั้งแข็งทั้งเย็นอยู่ในนั้น ไม่มีอย่างอื่น แต่ในกล่องเป็นอาหารที่งดงามปราณีต อู่ซือเฉียนสั่งคนชุดดำให้ถอยกลับไปด้านหลัง ย่อตัวลงตรงหน้าพวกนาง ยกถ้วยข้าวและตะเกียบขึ้น กวาดตามองพวกนางทีละคน จิ้นอ่องเล็กให้ข้ามาป้อนข้าวพระชายาอี้ ผู้ใดคือพระชายาอี้ อีจือถงมองดูอาหารเลิศรสเหล่านั้น กลืนน้ำลายลงคอ ชิงเอ่ยก่อนที่มู่อิงซีจะเอ่ยปาก ข้า ตอนนี้นางหิวมากจริงๆ อย่างไรมู่อิงซวงก็จะต้องไปกับจิ้นอ่องเล็กผู้นั้น ตำแหน่งพระชายาอี้จะช้าเร็วก็ต้องเป็นของนาง มู่อิงซีชำเลืองมอง โดยไม่ได้เปิดโปงนาง โมอีซวนเบิกตาโตมอง คิดไม่ถึงว่าอีจือถงจะไร้ยางอายถึงเพียงนี้ ได้ยินเสียงหัวเราะเยือกเย็นของอู่ซือเชียน นางมองไปทางอีจือถง หยิบช้อนตักข้าวยื่นไปตรงหน้านางทว่าขณะที่อีจือถงกำลังอ้าปาก ช้อนกลับพลิกตก ข้าวในช้อนหล่นลงบนพื้น พร้อมกับข้าวในถ้วยที่มีไอร้อนคลุมอยู่ ก็ถูกนางปัดลงบนพื้นเช่นกัน เหตุใดจิ้นอ่องเล็กจึงชอบหญิงเช่นเจ้า อู่ซือเชียนบีบปลายคางอีจือถง ยิ่งมองก็ยิ่งโมโห หลังมือจึงเงื้อตบเข้าที่ใบหน้านาง เจ้าใช้เล่ห์มารยาใดหลอกล่อจิ้นอ่องเล็ก เสียงตบที่ดังชัดทำให้อีจือถงนิ่งงันไปทันที เหตุใดจึงไม่เหมือนที่นางคิดไว้ ต่อให้อีจือถงงุนงงแค่ไหน แต่ก็รู้ว่าสตรีตรงหน้าชอบจินเย่หยาง นางชิงชังมู่อิงซวง ที่แย่งบุรุษอันเป็นที่รักของนางไป และตัวนางเองเข้ามารับสมอ้างในจังหวะที่สำคัญนี้พอดีโมอี้สวนเองก็ตกตะลึงไปครู่ใหญ่ หลังได้สติก็อดที่จะขบขันไม่ได้ ใครใช้ให้นางหน้าไม่อาย ปลอมตัวเป็นพระชายาอี้กันล่ะ สมน้ำหน้านัก ข้าไม่ใช่ เป็นนาง นางต่างหากคือพระชายาอี้ ผู้ที่ล่อลวงจิ้นอ่องเล็กก็คือนาง ไม่ใช่ข้า เกรงว่าอู่ซือเฉียนจะทำเรื่องเกินเลย อีจือถงรีบร้อนละล่ำละลักบอกความจริงพร้อมกับชี้ไปทางมู่อิงซี เป็นเจ้า อู่ซือเฉียนมองไปทางมู่อิงซี สบเข้ากับสายตาเย็นชาของนางพอดี เจ้าหรือคือพระชายาอี้ เป็นข้าเอง แต่ข้ามิได้มีความสนใจ อยากจะแย่งผู้ชายกับเจ้าแม้แต่น้อย มีเพียงเจ้าต้องหายไป ข้าถึงจะเชื่อคำพูดนี้ หากเพียงแค่รับเป็นสนม อู่ซือเฉียนยังสามารถบอกตนเองได้ว่า จินเย่หยางเพียงแค่เล่นๆ เพราะโดยพื้นฐานแล้ว เขาไม่มีทางชอบผู้หญิงที่มีสามีแล้ว แต่หลังจากโม่อิงซียอมรับในฐานะตน มองเห็นนาง อู่ซือเฉียนรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย ติดตามจินเย่หยางมาหลายปี นางย่อมรู้ดีว่าจินเย่หยางเคารพมารดาของเขาเป็นที่สุด มู่อิงซีผู้นี้มีลักษณะเช่นเดียวกับมารดาของเขา อู่ซือเฉียนเอ่ยกับนางด้วยท่าทางดุดัน ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงจิ้นอ่องเล็กดังขึ้นจากด้านนอก นางจึงรีบลุกขึ้น เดินไปยืนอีกด้าน จินเย่หยางก้าวเข้ามาในห้อง กวาดตามองอาหารที่เกลื่อนกลาดอยู่บนพื้น เกิดอะไรขึ้น จิ้นอ๋อง พระชายาอี้ไม่ยอมกิน ซือเฉียนกำลังจะเก็บเดี๋ยวนี้เจ้าค่ะ นางก้มหน้าโกหกคำโต ขณะลอบจ้องมองไปที่สตรีทั้งสาม ในตาแฝงไปด้วยความหมายแห่งการตักเตือนอย่างชัดเจน หากกล้าเปิดโปงว่านางพูดโกหก นางจะไม่มีทางปล่อยไปแน่ ไม่จำเป็น จินเย่หยางยกมือห้าม จากนั้นก็ก้าวเดินทีละก้าวไปทางมู่อิงซี ย่อตัวลงตรงหน้านางยิ้มกล่าว เมื่อครู่ข้าได้ของบางสิ่งมา คิดว่าเจ้าต้องรู้สึกสนใจแน่ พูดจบก็หยิบหยกชิ้นหนึ่งออกมาจากช่วงเอว ยื่นไปตรงหน้านาง หยกที่มีสีแดงก่ำดุจหยดโลหิตนั้น หากมิใช่หยกเลือดแล้วจะเป็นอะไรได้อีก มู่อิงซีขมวดคิ้ว หยกเลือดมิใช่อยู่ที่ลู่เซาเฉินหรอกหรือ ฮะ คาดไม่ถึงว่าโม่จิงอี้ค่อนข้างจะสนใจความเป็นความตายของพวกเจ้า พอได้ยินว่าพวกเจ้าตกอยู่ในกำมือข้า ไม่เพียงรีบกลับมาเมืองหลวงในคืนนั้นโดยทันที ยังยอมนำหยกเลือดออกมา ไม่น่าเชื่อว่าจะยอมแลกจริง น่าเสียดาย ข้าไม่ได้วางแผนว่าจะปล่อยคน เขาใส่ใจพวกเจ้าถึงเพียงนี้ ทำให้ข้าอยากดูนัก หากต้องสูญเสียพวกเจ้าไป จะทำให้เขาทรุดลงอย่างไม่มีวันฟื้นขึ้นมาได้หรือไม่ จินเย่หยางเงยหน้าขึ้นหัวเราะเสียงดัง เก็บหยกเลือดกลับคืนมา ลุกขึ้นยืนแล้วเดินออกไปพลางออกคำสั่ง เด็กๆ เอาตัวสตรีที่อยู่ตรงกลางไป อีกสองคนเอาไปตัดหัว แขวนไว้ที่นอกประตูเมือง โม่อี้ซวนและหวีจือถงได้ยินคำพูดของจินเย่หยาง ต่างตกใจจนลมหายใจเย็นยะเยือกขึ้นมาฉับพลัน นี่เขา เขาจะฆ่าพวกนาง เจ้ารู้หรือไม่ว่าข้าเป็นใคร ข้ามีฐานะเป็นถึงองค์หญิง หากเจ้ากล้าสังหารข้า เสด็จพี่ไม่มีทางปล่อยพวกเจ้าไปแน่ โม่อีเสียงผู้โง่เขลาเบาปัญญา ไร้ความสามารถไปช่วยชีวิตผู้นั้นนะหรือ ช่างน่าขันนัก ข้าจินเย่หยางจะหวาดกลัวคนเช่นเขาได้อย่างไร เขายึดอำนาจทางการทหารของโม่จิงอี้ แล้วส่งคนไม่เข้าใจตำราพิชัยสงคราม ไปควบคุมการรบ พ่ายแพ้ให้แก่แคว้นจินอูของข้าไปหลายครั้งหลายครา จะช้าเร็ว แคว้นเป่ยโม่ก็ต้องตกอยู่ภายใต้แคว้นจินอูของพวกข้า เจ้าเป็นเพียงองค์หญิงตัวเล็กๆ ในสายตาข้าไม่มีคุณค่าพอให้สนใจ จินเย่หยางหัวเราะเสียงดังอย่างลำพองใจ ในน้ำเสียงเต็มไปด้วยความเหยียดหยาม เป็นไปไม่ได้ โมอี้ซวนส่ายหน้าอย่างไม่อยากเชื่อ มองเห็นคนชุดดำซึ่งเป็นผู้รับคำสั่ง ถือมีดเดินเข้ามา ยิ่งเดินก็ยิ่งใกล้ นางเบิกตาโตด้วยความหวาดกลัว อย่า อย่าเข้า เกิดเรื่องแล้ว จินอ่องเล็ก ในเวลานี้คนชุดดำหลายคนวิ่งเข้ามาอย่างรีบร้อน คำนับแล้วรายงาน จินอ่องเล็ก ผู้ที่ไปรับหยกเลือดอาจถูกสะกดรอยตาม ตอนนี้โม่จิงอี้นำคนไม่น้อย มุ่งหน้ามายังทิศทางนี้ ห่างจากเราไม่มากแล้ว ดีเหลือเกิน พี่สี่มาช่วยพวกเราแล้ว โมอีส่วนดีใจจนออกนอกหน้า คนชุดดำซึ่งถือดาบอยู่ในอาการตกตะลึง มองไปทางจินเย่หยางถาม จินอ๋องเล็ก คนจะฆ่าเลยหรือไม่ ไว้ก่อน เจ้ากับเหล่าอู่เหล่าลิ่ว เอาตัวพวกนางไปขังไว้ที่เมืองถงกวน ผู้อื่นตามข้าไปจัดการอ๋องอี้ พะยะค่ะ จินอ๋องเล็ก วิทยายุทธของข้าไม่ดีเท่าผู้อื่น เพื่อไม่เป็นภาระให้พวกท่าน ข้าจะไปเมืองถงกวานกับพวกนาง อู่ซือเฉียนคำนับบอก ในใจมู่อิงซีรู้สึกไม่ปกติ เมื่อครู่อู่ซือเฉียนหลุดปากออกมาว่าจะฆ่าเธอ คาดว่าระหว่างทางไปเมืองถงกวาน นางต้องลงมือแน่ จินเย่อย่างไม่ทันคิดระแวดระวัง อนุญาตตามคำขอของนาง หลังเขาออกไป พวกเธอก็ถูกแบกขึ้นมาโยนลงบนรถม้าอย่างป่าเถื่อน รถม้าโคลงเคลงเพราะความเร็ว ตรงไปยังเมืองถงกวาน ทั้งสามคนกลิ้งเป็นลูกบอลจนไหลไปรวมกันเป็นก้อนเดียว ทำอย่างไรดี พี่สี่จะตามเราทันหรือไม่ โมอีส่วนยังคงหวังให้โมจิงอี้มาช่วยพวกนาง กลัวก็เพียงก่อนเขาจะมาช่วย ผู้หญิงชุดดำที่อยู่ด้านนอกจะฆ่าพวกเราทิ้งแล้ว ประโยคเดียวของมู่อิงซีทำให้ความหวังในใจนางดับลง ผู้ที่ล่อลวงบุรุษของนางคือท่าน หากนางจะฆ่าก็ต้องฆ่าท่าน อีจื่อถงโต้กลับอย่างเดือดดาล หรือถ้านางจะฆ่าพวกเราทั้งหมด นั่นก็เป็นเพราะท่าน ฮะ ใช่หรือ คำพูดของจินเย่หยางท่านไม่ได้ยินหรือ ผู้ที่เขาจะเก็บไว้คือข้า เมื่อครู่ที่เขาตั้งใจจะฆ่าคือพวกท่าน สตรีนางนั้น หากฆ่าข้าอาจได้รับโทษจากจินเย่หยาง แต่ฆ่าพวกท่านย่อมไม่มีปัญหา มู่อิงซีหัวเราะเยาะหยัน คำพูดนี้ทำให้โม่อี้ซวนและหวีจื่อถงต่างหวาดกลัวจนล้นลาน ความน่ากลัวของความตายทำให้พวกนางตัวสั่น ข้า ข้า ข้ายังไม่อยากตาย ข้าเองก็ไม่อยากตาย ข้ายังหิว โมอีส่วนรู้สึกถึงความสิ้นหวัง ตั้งแต่เล็กจนเติบใหญ่ นางมีชีวิตอยู่ดีกินดี ไม่เคยได้รู้จักความหิวโหย ไม่คิดว่าจะต้องกลายเป็นผีที่ตายไปพร้อมกับความหิว ฮือ เสียงร้องไห้ของหวีจื่อถง กับเสียงทอดถอนใจด้วยความอาดูรของโมอี้ซวน ดังขึ้นพร้อมกัน มู่อิงซีไม่มีใจจะระบายความคับแค้นเป็นเพื่อนพวกนาง เธอกลิ้งตัวไปอีกทาง หลับตาลง ใช้มือคลำเชือกที่มัดอยู่บนมือตนอย่างตั้งใจ ไม่รู้ผ่านไปนานเท่าไหร่ เชือกคลายออก มือเธอที่ถูกมัดมาสองวัน ในที่สุดก็เป็นอิสระ เธอสะบัดมือที่ปวดเมื่อยทั้งสองข้าง จากนั้นก็ใช้ความรวดเร็ว โค้งลงไปแก้มัดเชือกบนเท้าตน ทั้งสองคนที่ร้องไห้สะอึกสะอื้น ได้ยินเสียงเชือกเสียดสีกัน อาศัยแสงจันทร์ พอเงยหน้ามองเห็นนางแกะเชือกที่อยู่บนตัวเองอย่างคล่องแคล่ว เสียงร้องไห้ที่ดังพลันหยุดลง ท่าน ชู มู่อิงซีทำท่าห้ามพูดไปทางพวกนางทั้งสอง ขยับตัวไปข้างหน้าอย่างเบาเสียง แกะเชือกให้โม่อี้ซวนและหวีจือถง เหตุใดท่านจึงสามารถแกะเชือกได้ ภายในใจโม่อี้ซวนรู้สึกตื่นตะลึง หลังจากเท้าและมือเป็นอิสระ ก็อดไม่ได้ที่จะกระซิบถามเสียงเบา ตอนนี้ไม่ใช่เวลาคุยเรื่องนี้ มู่อิงซีกรอกตาใส่ ยากจะอธิบายกับนางว่าการแกะเชือกในโลกปัจจุบันเป็นรายวิชาบังคับ และสำหรับเธอที่ถูกฝึกฝนมา ต่อให้เปลี่ยนเป็นมัดด้วยกุญแจมือ เธอก็สามารถใช้เส้นลวดเปิดออกได้ แน่นอนว่าความลับนี้ เธอไม่สามารถพูดออกมาได้ ยิ่งไปกว่านั้น ตอนนี้พวกเธอยังเหลือเวลาชีวิตเพียงน้อยนิด โมอีซวนยังมีแก่ใจสนใจเรื่องพวกนี้อีกหรือ เช่นนั้นตอนนี้จะทำอย่างไรต่อ แม้เชือกจะถูกแกะแล้ว แต่พวกนางนั่งอยู่บนรถม้าที่วิ่งอย่างรวดเร็ว นางจึงถามคล้ายหมดปัญญาสู้ พวกเจ้าร้องไห้คร่ำครวญต่อ อย่าให้พวกเขาสงสัย ข้าจะคิดหาวิธี มู่อิงซีบอก พลางแง้มผ้าออกดูสถานการณ์ด้านนอก มีแสงโคมไฟส่องสว่าง หนทางทั้งสองด้าน มองไปข้างหน้าสามารถมองเห็นว่ารถม้าคันนี้กำลังเดินทางเข้าสู่ผืนป่า การค้นพบครั้งนี้ทำให้ดวงตาทั้งสองข้างของเธอวาววับขึ้น ผืนป่าที่มีพืชพรรณเขียวชอุ่มอุดมสมบูรณ์ เป็นฉากกำบังตามธรรมชาติที่จะใช้หลบหนีได้ เธอหมุนตัวกลับไปกระซิบบอกแผนการที่ข้างหูพวกนาง หลังพวกนางฟังแล้วก็ตาโตขึ้นมาทันที กระ กระโดดลงจากรถม้า รถม้าวิ่งเร็วถึงเพียงนี้ กระโดดลงไปอาจถึงตายได้ ในป่ามีพืชคลุมดินอยู่มาก ทำให้พื้นอ่อนนุ่ม อีกสักพักพอข้าบอกให้โดด พวกท่านทำตามก็พอ โม่อิงซีพูดจบ ก็มองไปนอกหน้าต่างอีกครั้ง รถม้าพุ่งตรงเข้าไปในป่าอย่างรวดเร็ว โม่อิงซีมองไปข้างหน้า เห็นพื้นที่มีหญ้าขนอ่อนนุ่ม ดึงร่างหญิงสาวขี้ขลาดทั้งสองที่อยู่ด้านหลังไปทางด้านข้างหน้าต่าง เธอคะเนความเร็วของรถม้า แล้วผลักพวกนางไปทางด้านนอก ร้องบอก รีบกระโดด เร็ว ข้าไม่กล้า นี่อาจถึงตายได้ นางทั้งสองส่ายหน้าอย่างเอาเป็นเอาตาย ไม่ว่าอย่างไรก็ไม่ยอมกระโดดหวีจือถงสองมือจับหน้าต่างแน่น ทั้งยังต่อว่ามู่อิงซี เหตุใดจึงให้พวกเรากระโดดก่อน เหตุใดท่านไม่กระโดดลงไปก่อนเล่า พวกท่านแน่ใจหรือว่าหากข้ากระโดดลงไปก่อน หลังจากนั้นพวกท่านจะกระโดดตาม โมอิงซีสูดลมหายใจเข้าลึก กดเสียงต่ำถาม พวกนางคิดว่าเธอไม่อยากจะกระโดดลงไปก่อนหรือไง ถ้าหากไม่มีพวกนางทั้งสอง เธอคงกระโดดลงไปนานแล้ว ความผิดปกติภายในรถม้าทำให้คนชุดดำที่ควบคุมรถนึกหวาดระแวง สังเกตเห็นความเร็วของรถม้าช้าลง ประตูรถกำลังจะเปิดออก มู่อิงซีกัดฟัน ใช้แรงผลักหวีจือถงออกไปทางหนึ่ง ตนเองกอดโม่อี้ซวนไว้ กระโดดออกไปอีกทาง พานางกลิ้งลงไปบนพื้นหญ้าที่อ่อนนุ่ม บนตัวมู่อิงซีมีบาดแผลไปทั่วทั้งตัว ทว่าโม่อี้ซวนกลับไร้ร่องรอยบาดแผล ขณะที่นางกำลังเหม่อลอย เพราะความตกใจก็ถูกดึงแล้วผลักเข้าไปในป่าหนาทึบ รีบวิ่ง โม่อิงซีผลักนาง หวีจือถงที่อยู่อีกด้านยังคงโอดครวญ ขณะวิ่งเข้าไปในป่ารกทึบ สมควรตาย พวกนางหนีไปแล้ว คนชุดดำรีบสะบัดแส้บังคับม้าให้หมุนตัวกลับไปตามไล่จับ ในป่ามืดมิด พวกนางโซซัดโซเซหลบหนี หวีจือถงเข่าได้รับบาดเจ็บ ตอนกระโดดลงจากรถม้า นางที่ทั้งกลัวทั้งเจ็บจนน้ำตาคลอ กัดฟันพยุงตัววิ่งไปข้างหน้า ทว่าเพราะมองไม่เห็นทาง วิ่งไปได้สักพักจึงสะดุดรากไม้ล้มลง ได้ยินเสียงร้องทุกข์ทรมานของนาง โม่อิงซีและโม่อี้ซวนจึงหยุด อย่าหยุด วิ่งไปทางทิศตะวันออก หรือหาที่หลบไว้ ป่าทั้งใหญ่ทั้งมืดขนาดนี้ ซ่อนตัวแล้วจะไม่ถูกหาพบได้ง่าย โม่อิงซีโบกมือไปทางโม่อี้ซวน ส่งสัญญาณให้นางวิ่งต่อ จากนั้นก็หันกลับไปช่วยประคองหวีจื่อถง ที่ล้มหน้าคว่ำอยู่อย่างจำใจ เพิ่งประคองนางขึ้นมา คนชุดดำทั้งสองคนก็ลอยตัวกลางอากาศตามมา เฉียดผ่านบนศีรษะพวกเธอไป คนหนึ่งพลิกตัวแล้วลงมาหยุดอยู่ตรงหน้าพวกเธอ ใครให้พวกเจ้าบังอาจ คาดไม่ถึงว่าจะกล้าหลบหนีไป ทั้งที่อยู่ใกล้เหล่าจื้อ หวีจือถงมองเห็นดาบเล่มใหญ่เงาวับในมือคนชุดดำ ตกใจจนสั่นเถิมไปทั่วร่าง ลนลานหลบไปอยู่หลังมู่อิงซี ดึงรั้งแขนเสื้อนางไว้แน่น ตอนนี้ยังจะสนใจว่าก่อนหน้านี้มีเรื่องบาดหมางกับนางที่ไหนกัน มีชีวิตอยู่สำคัญที่สุด ทำอย่างไรดี พวกเราถูกจับได้แล้ว มู่อิงซีสูดลมหายใจเข้าลึก ดึงแขนเสื้อที่อยู่ในมือนางออก หยิบห่อยาสองห่อตรงเอวออกมา ถือไว้ในฝ่ามือ เมื่อครู่ที่แกะเชือกเธอสำรวจดูแล้ว ยาที่ซ่อนไว้ในแขนเสื้อถูกยึดไปหมด น่าจะเป็นตอนที่พวกเขามัดตัวเธอแล้วค้นเจอ ตอนนี้เหลือเพียงยาสองห่อที่เก็บซ่อนไว้อย่างดี ทำให้ไม่ถูกค้นพบ และสองห่อนี้เป็นผงพิษรุนแรง ไม่มียาแก้ เพียงชั่วเวลาหนึ่งก้านธูปก็สามารถปลิดชีวิตคนได้ หากไม่จวนตัวเธอไม่คิดใช้ ทว่าสถานการณ์ตอนนี้ควรที่จะใช้ แต่ปริมาณยามีน้อยเกินไป เธอจำเป็นต้องหาเวลาที่เหมาะสม เพราะนอกจากคนชุดดำสองคนตรงหน้า ยังมีผู้หญิงที่เกลียดจนต้องการฆ่าเธอให้ตายโดยเร็วอีก ตอนนี้ไม่รู้ว่านางแอบซ่อนอยู่ที่ใด เธอมียาเพียงสองห่อ รับมือคนมากขนาดนั้นไม่ไหว ขณะกำลังใคร่ครวญ มือของอีจือถงก็ดึงรั้งแขนเสื้อเธออีกครั้ง คราวนี้ถึงกับกอดแขนเธอไว้แน่นด้วยมือสั่นเทา ข้ายังไม่อยากตาย ติดตามข้าไว้ อย่าดึงข้า หากนางดึงรั้งอยู่เช่นนี้ เธอจะใช้ยาพิษได้อย่างไร ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ